อ่า
แชร์ไม่จบสักพาเลย เอา
สวัสดีท่านผู้ชมของนายLungLingด้วยนะครับ ผมก็อยู่กับนายLungLingนะครับ
ไปไป
มาขึ้นมาดิซอมบี้อยู่อยู่นั่นเอง เห็นไหมน่ะ
ยังเล่นยูคาใต้น้ำอยู่เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
กำลังโหซิทอัพเลยเนี่ยเร็วรีบขึ้นมา
เอ้ยมันมันไปได้ไหมเลยสัส
ตายแล้ว <laughs> ระวังซอมบี้นะครับ
ไปได้เออไปละไปละไป
มานั่งนั่งหัวโดเดนะ
ไปไปเข้า
จี ที เอ DayZ นะฮะ เดซาร์
ไปแล้วเข้า
โอ้แต่ท่าไงวะ
<laughs> คือสามอะเอออ่าหายหายละหายละไปไปไปละ
ไอ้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 อ่าอ่าไปไป
อู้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 อุ้ยใจเย็นใจเย็น
นี่
นะ
เวลาเราวิ่งเราเราต้องวิ่งด้วยท่านี้นะฮะเนี่ย
ท่ากระเทยวิ่งเลยสัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
ไอสัตว์วิ่งเป็นเบาๆดิเฮ้ยซอมบี้มันบวกมึงเห็นไหมเนี่ย
เห็นเฮ้ยไปไปเมืองไปเมืองรีบไปเมือง
นะเออรู้สึกตรงนั้นเนี่ยเป็นเมืองนะท่านผู้ชมอะไปดีกว่ามา ไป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  ซอมบี้ไม่ยังเออซอมบี้ไม่ตามไม่ตาม <laughs> วิ่งเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
ต้องมีท่า
อะไรสัตว์เลย
มาวิ่งขึ้นเขากันไปเมือง
ไม่เดินเดินถนนเนี่ยเดินดีไม่เป็นยังไงเนี่ย
โอ้โอ้คันคันคัน
แต่ละแต่ละแต่แต่ละแต่ละแต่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 
เออแหลก โอ้ถ่ายถ่าย
ไปแล้วโอ้กระตุกกระตุกกระตุกอะ
เออ ถ่ายไป
ขายมันกระตุกนะไม่รู้เป็นไร
เออใช่ใช่
ขายกระตุกจังเลยกระตุกจังเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปสำรวจบ้านหลังนั้น
แป๊บ
ตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรติดตัวเลยนะมีแค่ item มาตรฐาน <laughs> item มาตรฐานนะ บวกบวกบวกดิไอ้บวก
เชิงมวยเออเออนี่
นะกระโดดขึ้นไปนะ นี่ยังรออ่ะเออปะปะ
นี่
เนี่ยถ้าปีนยังรออ่ะ
โอ้ย
จำได้เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวผมเพิ่งเคยเล่นเกมนี้มันวันที่สามนะเป็นวันที่สามเป็นเกมนี้
เฮ้ยซอมบี้เยอะกดกดกดอ้า
เอ้ย เอ้ยมันมันยังมันยังยังตาโทอยู่ตาโทอยู่
เอา
ไอ้ควายไม่เห็นนะมาละ
ลุง LungLing อยู่ไหนวะ
เนี่ยเนี่ยนะอยู่เนี่ย
นี่รับรับในดงหญ้าไว้ก่อน
<laughs> เล่นหาอะไรตรงนั้นนะครับ เออก็อย่างที่บอกไปนะเกมนี้ผมเล่นได้สามวันแล้วก็พอจะจำจุด
โอ้แหลก แหลก
drop item อะไรได้นิดนึงนะ เอ้าชิบหายมาตามหลังกูอีกไอ้สัส
ไหนวะ
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ไม่ไม่มีอาวุธอะอะไรเลยว่างเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องหาอาวุธนะ
โอ้แหลก
อาวุธอาวุธผมว่าจะอยู่แถวตรงนี้นะ
โอ้ไม่มีอะไรเลยครับ
ไม่ไม่มีอะไม่มี
เฮ้ย ไอ้ซอมบี้อะ
ซอมบี้หนีซอมบี้ก่อนเร็วหนีซอมบี้หนีซอมบี้เร็วเร็ว นี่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 ตรงนี้ตรงนี้เร็ว ขึ้นนี่ยังรออ่ะอ้าว
ไอ้ซอมบี้มันขึ้นตาม โอ้โห เน็ต
เออคุณซิมอะมายังอะคุณซิม
แล้วคุณอยู่ไหนนะครับ
โอ้ชิบหายแม่งมาไล่สัตว์เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ไหนวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่อยู่บนกำแพงเนี่ย เนี่ยหลังสปีดบนกำแพงได้เลยเนี่ย
ไหนวะ
เนี่ย
ไหนวะ
ปีไล่กูแล้วเนี่ยเอาชิบหาย
ไหนวะ
เนี่ยอยู่นอกด่านแบดมินตันเนี่ยตรงกำแพงเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อเห็นละซอมบี้นี่ว่ะ
ซอมบี้เอ้ยเอ้ยซอมบี้ซอมบี้บวกกูแล้วเอ้ยอย่าบวกอย่าบวกอย่าบวกใจเย็นใจเย็นเย็น รอออกของให้โหดๆก่อนเอาค่อยบวกกัน นะ
ไม่ใช่ฮอนนะ
<laughs> นั่งนั่งดูอะ <laughs> สนุกไหมฮะวิ่งมา
เออเออเออซอมบี้โอ้เลือดเลือด
บวกแล้วเอ็ดเอาชิบหายซอมบี้ป่ะ
เลือดเหลือหมื่นกว่าเอง
อ่าแล้วซอมบี้ก็ทำ เชี่ยอะไรเอากระทืบกูอีกเอา
อืม
ชิบหายเอาเอาไอสัตว์กระทืบกูเอาซอมบี้กระทืบกูเออเลือดละหมื่นกว่าแล้วไอสัตว์
โอ้ เลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออ
เอาทำอะไรวะ
ไอ้ซอมบี้ไปบวกกูเลยมึง
เอา
เฮ้ยมึงก็ออกมาดิเฮ้ย
เอาออกไม่ได้โอ้ย
ออกมาออกมาออกมา
เจอไล่เจอไล่
เอาออกมามาเร็ว เดี๋ยววะมาออกมา
เออ
แล้วแม่งเหลืออยู่หมื่นกว่าเนี่ยแม่งแรมดอมที่ตายหายากอยู่ด้วยเนี่ย
โอ้ เหลือหมื่นกว่าเหมือนกัน โอ้โหโอ้รีบ
แล้วปะ
สุดท้ายแม่งหนีซอมบี้อย่างนานเจอคนยิงตายฮะ
เอาละเอ้ยเจอละปีนปีนกำแพงอะปีนกำแพงอะจะเร็วอ่ะปีนกำแพง
เอาเร็วรีบจ้า
เออป่ะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวพักเอาของ
ไปรีบหาของนะครับเพื่อความอยู่รอด
หา หาหามีดก่อนนะหามีดก่อน
หา
เดี๋ยวมาเจอตรงนี้
ปืนก็ได้ไหนเจอกันตรงไหนนะ
เจอตรงนี้ตรงนี้
ตรงบ้านสีชมพูนะ เอ้ยมีไหม ไม่มีนะ
เนี่ยน่าน่าจะมีตรงนี้ ไม่มีฮะ
ไม่มีเหรอ เฮ้ยซอมบี้
เฮ้ย เชี่ยเชี่ยเชี่ยอุ้ยแม่งมาจากไหนวะไอ้สัตว์อ้าอ้าฟักเลย ไปนี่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 เร็วๆโหเลือดเหลือหมื่นสามเนี่ยหมื่นสามร้อยนะ
เหมือนกัน
อืมไหนว่า
ไม่มีเห็นมีของเลยวะ
ใส่เมืองนี้จะอดอดอยากมากนะ
นั่นเดียว
ไอ้ซอมบี้เลิกไล่ผมมา
เดี๋ยวไปไล่ใครวะ มันน่าจะมีของนี่มาเฮ้ย
อ่าตอนนี้เราออกซีมาคุซิมาตรงตรงมาเรื่อยๆนะตรงมาเรื่อย
เฮ้ยเจอของแล้วเจอปืนพก
ๆโอ้ ดีมากเลยนะดีมากเลย
อ้าวกดใช้ของไม่ได้นะเดี๋ยวมันวิธีการแก้คือต้องออกเข้าเซิร์ฟใหม่
ก็คือต้องตัดคลิปนะตัดคลิปตัดคลิป
ไม่ต้องตัดนะแป๊บเดียวเอง เข้าตอนเข้าแรกๆจะนานหน่อยนะฮะ
ไอ้เชี่ยซอมบี้แม่งไล่บวกกูอยู่เนี่ย
โอ้ยกำแหลกสัตว์รัสเซีย
อ่านะ
อืมกด
ซอมบี้แม่งควายนะไม่เห็นเราหรอกไปไป
อืมใช้แล้วนี่
ดู
มีสิบเจ็ดนัดชักกระสุนเรียบร้อย
ตอนนี้ได้ได้นมมาแล้วนะได้นมมาแล้ว
นม
นมนมกะหรี่
โอ้ย
วะ
เอ้ยเดี๋ยวนะยังเหลืออะไรอยู่ไหม ไม่เหลือแล้วนะฮะ
สุดจะไม่ ไม่มีของแล้วป่ะวะเดี๋ยวคุณสิมามามาเจอไอ้ตรงบ้านเหมือนคล้ายๆธนาคารเนี่ยไอ้หลังใหญ่ๆเนี่ย
มันมีทั้งหลายหลัง
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ที่มันเหมือนธนาคารเนี่ย
สีอะไรครับสีอะไร
ไอ้สีขาวเนี่ยตรงตรงมาไฟแดงสี่แยกลาดพร้าวเนี่ย
เออได้
ตรงมาแล้วก็เนี่ย
โอ้โอ้แหลกแหลกแหลก
นั่งรออยู่เนี่ย อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยซอมบี้มาไอ้สัตว์สัตว์อ๋อซอมบี้อยู่ผมกูดิไอ้คุยไอ้หนีสัตว์หนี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 เออแหละกู
ไหนวะเนี่ยเนี่ย บ้านธนาคารอุ้ยกำซอมบี้
เออ ไหนวะไหนวะไอ้ซิมซิมอยู่ไหนเนี่ยซิมอยู่ไหนเนี่ย
เออ
ซิมมาอยู่ไหนตอนนี้โดนไล่แล้ว
ตายทีวะ
เอาเอางี้กลับกลับไปเจอกลับไปนัดเจอตรง
เออได้โซดาบัตตอนหนึ่งอัน
สนามสนามสนามเทนนิสอะสนามเทนนิสอะ
อ่าเทนนิสโอ
เออได้มามาละหันหลังมาหันหลังหันหลังกลับหลังเออมามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ซอมบี้ให้นะฮะ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
โอ้ยอย่าวางเดี๋ยว
เคลียร์เคลียร์
จี เอ มันยิงกันตายอ่ะ
ตายตายตาย
โอ้
เสียงดังมากนะดังมากบอกตรง
ยิงหมดแม็กได้ตัวเดียวอะ
ชิบหายมึงมีเหี้ยอะไรสู้ดิวะเนี่ย
ไม่มีว่ะ
ขอขอค้นตัวซอมบี้นะเผื่อมีมีด
มีไหม
มีแพนมี painkiller อะไม่มีมีด
อ๋อไปเร็วเร็วเร็ว
รีบปีนข้ามดงหญ้ามาก่อนนะเร็วๆครับ
เอา
ไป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  go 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 เร็ว run for your life สัตว์
ไม่มีของอ่ะ
นี่
โอ้ยเจอหมา
ตรงนี้น่าจะมี เอาเอาเอาเชเอาไอ้สัตว์สัตว์สัตว์หมา โอ้โหหมาไม่ไปเฝ้าบ้านไอ้พ่อไว้สัตว์
โอ้โห โอ้ยแหลกแหลกแหลก
ต้อง ต้องหามีดนะอันดับแรกต้องหามีดเลยตอนนี้
หาอาวุธได้นี่เพราะซอมบี้ยังไม่เหลือแน่
มีด
คือ มันจะใช้มาต่อยซอมบี้ไม่เป็นไรนะฮะซอมบี้นี่ต่อยเราเราไม่เลือดลดแต่เราต่อยกันแม่งมันเป็นโอ้โอ้โอ้กำกำโอ้ซอมบี้ต่อย
เอาชิบหายหมามาไอ้สัตว์เออเออเจอหมากัดโอ้หมากัดโอ้ย
เออซอมบี้ซอมบี้ต่อย โอ้เมืองนี้ยากจนจริงๆเลย
หืมสัตว์ นะตอนนี้เลือดเหลือเก้าพันนะคุณชิมะแบบ
เหมือนกันวะ
โอ้ไม่เจอบวกไอ้เกือบตายเนี่ย
เราตายเมื่อไหร่จะตัดไปหนึ่ง part ไปไปนะฮะ
อ่าไปถูกต้องถูกต้อง
ขึ้นเดี๋ยว
เสียเวลานะขี้เกียจแลมดอมไปไปโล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 มา
มันตายแล้วมันเกิดมันมันไม่ใช่เกิดที่เดียวกัน
ลองมาคุยขยะดูมันมีขยะไหม
มันคุยไม่ได้เลย เนี่ยวันนี้น่าจะมีไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยไงเจอเจอเจอ item มา item
อะไรมีเหรอ
ได้บูท
โอ้เอามาทำหอกอะไรวะ
โอเค
กูต้องการ weapon
อืมมันมีมัน
คือถ้ากับปืนลูกศูนย์หมดคือต้องทิ้งอย่างเดียวนะฮะมันมันจะไร้ค่ามาก
เปลืองมากอะเปลืองเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วโอ้โหแม่งว่าวไปได้ไงวะ
โอ้ซอมบี้
ของชิบ รู้สึกว่าน่าจะมีถั่วกระป๋องนะ
พอปอง เก็บไว้มีค่า
อันเนี้ยเห็นไหมได้ถั่วกระป๋องจริงด้วย อ่า
ของอยู่ไหนวะ ไปคุยในถังขยะได้ถั่วกระป๋องไง
คนรวยแม่งทิ้งกันเนี่ย รู้สึกว่าจะไม่มีอะ
อ้าวแล้วแล้วคุณอยู่ไหนเนี่ย
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเจอตรงนี้ทางตรงนะทางตรงนะออกออกมาจากตอกเลยอะเดี๋ยวหันหลังมาหันหลังมาหันหลังมาหันหลัง หลังอะหลังหลังหลังนี่ ไปเนี่ยโอ้ต่อยต่อยต่อยอุ้ยซีซีดเลยซีดเลย
ต่อยแล้วมันเลื่อนไม่ลดไม่เป็นไร
<laughs>
อ่ะไปไหนแล้วมึง
อยู่กลางถนนนะเดินมากลางถนนเลย
เห็นไหนวะ
เจอกะหรี่อะช่วยได้กะหรี่โอ้กะหรี่สี่ห้าตัวเลยเจอกะหรี่อะเจอกะหรี่ <laughs> กะหรี่กะหรี่กะหรี่ปั๊บกะหรี่ปั๊บหนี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 กะหรี่ ไปแล้ว
เออกำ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 
นะซอมซอมบี้บวกอะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
เฮ้ย ว้ายได้มีดแล้ว
เฮ้ยบวกแล้วบวกแล้วได้มีแล้วบวกแล้ว
เฮ้ยได้ จี พี เอส ได้นาฬิกา
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ ได้ small backpack ด้วยนะฮะโอ้โหของเยอะจริงๆเลย ฮะ
ไม่ได้รวยอย่างงี้วะเนี่ย
บวบไหม เราเราอย่าเราต้องวิ่งไปฟันไปนะฮะ
เฮ้ยซิมอยู่ไหนเนี่ย
อยู่หลังบ้าน
หลังบ้านโอ้โหไปไกลอย่างวะมึงไปทำอาหารเหรอวะ หลังบ้านไหนวะ อ๋อเจอละเจอละหลังบ้านเนี่ย
กำลังบวกซอมบี้อยู่เห็นไหม
นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ให้มาบวกอีกตัวหนึ่งนะนี่นี่สองตัวเลยผมมาพามาละ พามาละนี่นี่ พามาละพามาละ รู้สึกเหมือนเมื่อกี้จะกระตุกนิดนึง
ช่วยช่วยช่วยค้นตัวซอมบี้ด้วยนะฮะ
ได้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 ดูให้ ไม่ไม่มีเอาชิปมาเอาเจอเจอชาวล็อกต่อยสัตว์โอ้ยพวกเดียวกันมันมาต่อยกันได้ไงวะเนี่ย โอ้ยสัตว์ ไม่มีห่าอะไรเลยฮะ เป็นซอมบี้ที่ไร้ค่ามาก
โคตรเกือบฟัน
อืม ไหนวะ อ้าวคลิกผิด
ตายห่า
ไม่มีอะไรแล้วดูดูดูแล้ว
โอ้นี่ก็ไม่มีอะไรฮะซอมบี้ที่ไร้ค่า
ป้าสรุปแล้วค่าเสียแรงเปล่าๆนะไปดีกว่าปะ
โอ้ได้ small backpack กับมิวมาแล้วก็ได้นาฬิกาได้ จี พี เอส มาอีกนะมันช่างคุ้มค่าอะไรอย่างนี้โอ้ยกำแหละ
อ่าผมผมมาดูบ้างเช็คตามบ้านนะ
ได้จี
อืม
พี เอส มาด้วยนะเนี่ย จี พี เอส เนี่ยมันมันจะขึ้นอยู่มุมซ้ายล่าง นะครับ มี
นี่ไงเจออะไรวะเนี่ย อะไรโซดาคานะไอโซดาแคนคาเนี้ย
อ่า
ไม่สำคัญนะ อย่าไปใส่ใจเลยดีกว่า
โอ้
เฮ้ยคุณซีมารู้สึกว่าผมจะเจอบ้านหลังใหญ่ฮะ
รู้สึกว่าจะจะเจอซอมบี้ไล่นะแต่แต่ขี้เกียจบวกเดี๋ยวค่อยบวกทีหลัง
มาเช็คกันดีกว่าดู โอเค
อยู่ไหน
ตามตามตาม จี พี เอสมาเลยฮะ
เออวะลืมไปมีจี
ตามจีพี
พีเอส
เอสมาเลย
มุ่งไปทางเหนือ
โห ใครแม่งทำไว้เนี่ย
โอ้รู้สึกเสียดายที่วิ่งผ่านบ้านพวกนี้ว่ะขอเช็คดูหน่อยแล้วกันเผื่อเจอของ
เออไม่มีฮะไม่มีฮะผมเช็คละไม่มีฮะ เช็คละ อืมไม่มีไงอืมงั้นเราเราไปบ้านใหญ่เลยทีเดียวฮะ
เดี๋ยวตรงนี้ไม่มี เฮ้ยตรงนี้มี
อืมตู้โทรศัพท์น่าจะ
มีอะไรเนี่ยโอ้โหยูซี่ไซเลนพิสตัน เอาไหมเอาไหม
โอ้โห อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะ
เฮ้ยเอาเอาเอาเลยพอเขามีมีดแล้วเอาเอาเลย
อยากได้มีด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
ไหนไหนไหนฮะอยู่ไหนฮะ วิ่งวิ่งออกมากลางถนนให้ผมเห็นนะฮะ
เออเนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ย เออเนี่ยเนี่ย
ไม่ไม่ทำไมตอนนั้นกูเดินไปไม่เห็นเจอวะ
กดตัวเจ
อ๋อไอ้สัตว์
เออมาแกแกจะเอาอะไรเดี๋ยว คนเอาเอาคนละกระบอกนะฮะเอาคนละกระบอก
เอานี่ดีกว่าผมผมผมเน้นปืน เอ้ยทำไมทำไมมันมันกดออกไม่ได้วะ เอาไอ้สัตว์ไม่มีเหี้ยอะไรเลยเนี่ยเอา
อ๋อกดใหม่กดใหม่พอดีกูมาแทรก กดใหม่กดใหม่
ไม่ได้อยากอยากได้พกเก็บเสียงอะ
หน้าหน้าคนแม่งโคตรฝรั่งเลย
นี่ อ่ะ
อ่ะ
ฝรั่งมากนะฝรั่งมาก
เดี๋ยวไปเอา
เกมฝรั่ง
นี่ยูซี่
เอาไอ้สัตว์อะไรวะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยว disconnect ก่อน เออนะ
เรามีปืนเราก็ต้องใช้ปืนนะฮะโอ้โหมีตั้งแปดสิบนัดนะฮะไม่น่าเชื่อ อ้าวอยู่ไหนวะ
ฮะถ้าโดนคิวนี่ถ้าโดนคิวนี่น้ำตาเล็ดกันพอดีฮะ
ใน อ้าวคุณอยู่ไหนอะมองใน จี พี เอส ไม่เห็นเห็นเลย
เออคือคือคือว่าออกออกจากเกมมันมันบั๊ก
อ๋อมันกดใช้ของไม่ได้ครับมันเกมนี้ก็มีบั๊กอะไรอยู่บ้าง
เขาไม่ได้
โคตรแหลก
เอาละรู้สึกจะนานมากนานเอาเรื่องเลยฮะมองตรง อืม อืม ลืมบอกครับว่าผมอะ อ่าสำหรับใครที่อยากเล่นนะแล้วก็ ไอ พี เซิร์ฟอะไรนะเดี๋ยวผมให้ใต้ใต้ description แล้วกันนะสำหรับใครที่อยากเล่นจริงนะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ด้วย
เออแปลว่าบ้านบ้านยากจนไม่ไม่มีตังค์ซื้อ DayZ ของแท้มาเล่นจำลองก็ได้นะก็เหมือนเหมือนกันเออว่าแต่มันอยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเจอ heat pad ทำอะไรได้วะช่างมันเก็บไปก่อน
เออว่าแต่คุณอยู่ไหนอะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งตามสำรวจบ้านเลยเฮ้ยซอมบี้เฮ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอ้
เฮ้ยได้ shotgun นี่ว่าเนี่ยเฮ้ยของเต็มโอ้โห แดกมาก
ไม่มีไม่มีของ
แดก นะตรงนี้มี shotgun นะ shotgun แบบแบบอะไรไม่รู้
เอ็มที่โซดาแคนนะมันเป็นแค่กระป๋องเปล่าทำอะไรไม่ได้เลย อยู่ระยะใกล้เราใช้ปืนเราก็จะเสียเปรียบมาก
ของ เออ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 ของเต็มของเต็มอะไรวะ
พอดีเขามี small backpack มา
ของเต็มเฉยเลยอะสัตว์ เออมามาเอาด่วนมาเอาด่วนเลย
เออเดี๋ยวเรื่องซอมบี้ไปให้เราเชียว
เสียงเสียงยิงรู้สึกจะเอาไอสัตว์กระตุก แหลกนะแหลกแหลกแหลก แหลกจังเลยแหละไอเชี่ยเชี่ยหมาหมาหมาโอ้โหแม่งหมาจะกัดกูหมาจะกัดกู อย่านะเข้ามายิง เอาไม่ headshot วะ headshot headshot ดิสัตว์ headshot headshot เอออย่างเงี้ยแหละ
อ้าวโอ้ยนี่คุณปายก็มาแล้ว
นอนนอนตายแบบ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาแป๊บนึง
เอาคุณคุณตายแล้วคุณตายแล้ว
เฮ้ยดูนี่มีของอะไร
แป๊บ
ไม่ไม่มีอะไม่มีแม่งนอนแบบฆ่าไม่กวาดมากเลยสัตว์
ไหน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 ของอยู่ไหน
ไม่ไม่มีอะได้ได้แค่ปืนพกเนี่ย
เอ้าแหลกค้าง
อ๋อทืบอีก
ในของอยู่ไหนอะ ไม่มีเหรอ
ไม่มี
โอ้ลูกสุนเหลือแค่เท่าไหร่เอง
อืม
เออหกสิบสามนัดนะฮะ อ่ะชายหาดคงไม่มีอะไรหรอก ไป
อ่าไปเถอะพุ่งไปไปเมืองต่อไปฮะไปเมืองต่อไป
ทำไมหมามันตายท่าเดียวกันหมดเลยวะ
นั่นดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้อ่ะ
ตายท่าแม่งอุบาทชิบหายเลย เออคือเอา
เออเราเข้าไปข้างใน
ฮะ มีซอมบี้อะเดาได้เอาไม่มีฮะ อืมสำรวจนะ
เนี่ยเนี่ยบ้านบ้านหลังๆเรายังไม่สำรวจกันเลย
ตึ๊ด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  มันไม่มีหรอกนะเชื่อดิมันมีแต่เทมไก่ๆอะไรอะ
เออเฮ้ยจำได้ว่าบ้านบ้านใหญ่ๆอยู่แถวนี้ใช่ไหม บ้านหลังใหญ่ๆตอนตอนที่เราเจอของอะรวยๆอะ
ไม่
small backpack นี่หรือ backpack อะ คือดีมากเลยฮะมันจะช่วยขยายช่องเก็บของเราได้เฮ้ยหิวแล้ววะ กินอะไรดีวะ
เอากินเลยกินเลยกินเลย
กินมิ้วหรือโซดาโซดาดีกว่า
แดก
ไปกินนิ้วดีกว่า
แดกนมแม่ง <laughs> แดกนมแม่งสดนะโซดาไม่ค่อยมีประโยชน์นะกินมิ้วดีกว่านะมีประโยชน์กว่า
อ่าเออ กินนม
นะตอนนี้มาถึงบ้านหลังใหญ่อะแต่มาสำรวจก่อนดีกว่า
บ้านหลังใหญ่ไม่มีหอกหักอะไรเลย
<laughs> ทางเข้าโอ้โหชิบหายเจอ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 ซอมบี้สองตัว ใครมีมีดอะ
ทำไมมันยิงไม่เข้าวะ
จัดการนะ เออเป็นไง headshot headshot เอาสัตว์ อ่าหลับหนึ่งฮะไป
โอ้ยเหลือเจ็ดเหลือ
เช็คก่อน
สี่โอ้ ได้ shotgun นะฮะ
ไม่มีหาอะไรเลยฮะ
อ่าเอาไป
จัดการนะ ของเพิ่มของเต็มเฮ้ย
เอากำ
small backpack
เออเอาไปเบย
โอ้โหเป็นอะไรที่โหดมากเลยฮะ เฮ้ยไม่ใช่กระเป๋าใหญ่นี่ว่า
เฮ้ยจริงอ่ะโอ้โหเจ๋งสัตว์เสีย
<laughs> โอ้ยจะโชคดีอะไรขนาดนั้นนะ เดี๋ยวไปดูร้านไส้กรอกตรงนั้นนะ มีอะไรเปล่า ก็มีไส้กรอกนะ โอ้
ร้านไส้กรอก
เออก็จะเอาไส้กรอกไหมเออขายขายไส้กรอกขายไส้กรอก
อ่ะ มันเก็บไม่ได้ มันตัวนั้นมันเข้าไปไม่ได้ ไม่รู้
ไปนะ
อ่าลองลองไปดูหน้าบ้านกัน
เฮ้ยมีมี item มี item ตรงนั้นมี item ตรงนั้นนะ
ไหนวะ อ๋อเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
อูพิตันนะฮะคุณเอาไปเลยมีนะ
พิตตันไม่ต้องอะ
กระ
สิ่งที่สำคัญคือผมต้องการพิตตันนโม
กระสุน อ่า
เออได้ละพิตตันนโม อะที่เหลือเป็นของไก่อะไม่ต้องไม่ต้องสนใจนะไป
อ่า
ตอนนี้มีทั้งหมด สี่สิบนัดด้วยกันนะรวมแม็ก
เราเริ่มเราเริ่มจะมีฐานะขึ้นมาบ้างแล้วนะฮะ
เอ้ยไปไปตรงร้านค้าร้านค้าน่ะร้านค้า
วิ่งมากมันก็จะหิวน้ำนะฮะเนี่ยหิวน้ำตรงลูกกระป๋อง รู้สึกว่าเลือดเราจะเริ่มกลายเป็น
อันชิบหายแล้วสัตว์ช่วยด้วยเอาชิบหายเอาสี่ตัวห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวแปดตัวเอาโอ้ยโอ้ย เอ้ยซิมซิมาอยู่ไหนอะต้องการ
โอ้เจอหมา
โอ้โหเจอขนาดเนี้ยจบไปเลยชีวิต
อยากได้สไนว่ะ
มามามาตอนตอนนี้ต้องล่อล่อให้คุณซิมมาช่วยหน่อยฮะ ซิมมาช่วยหน่อยฮะช่วยหน่อย อ่าเยี่ยมมาเยี่ยมอุ้ยต่อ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 ยอุ้ยเจอต่อยเจอต่อยอุ้ยสัตว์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 เลือดเหลือแปดพัน นะเราคอยเช็คนะ
อืมสองตัวนี้ยังไม่เช็คเลย
ไม่มีอะไรอะเช็คเช็คเช็ค ไม่มีอะไม่มี
ไม่มี
โอ้โอ้แหลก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 
ทำไมกากจังโอ้โหเปลืองลูกกระสุนเลยเนี่ย
โอ้แต่พักนี้แหลกนะไม่รู้เป็นไร
เอ้ยรู้สึกว่าตอนนั้นจะเห็นหมาด้วยตัวหนึ่ง
หมาหมาหมารู้สึกมันจะ
ลูกกระสุนเหลือสี่สี่นัดเอง
ดรอปวาร์ปไปแล้ว หาย
โอ้ร้านนี้เอ้ยนี่ไงตรงนี้มีของมีมีด
อืม อืม
มีจามีดปะ เอาไปไป
เฮ้ยขอขอมีดขอมีดมาอยากได้มีดเนี่ย
มีมีดเล่มเดียว อ่า
โอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่โหดมาก
ยูซี่
ถือว่าได้มีดคุณคุณมีอาวุธที่โหดแล้วนะไม่ต้องเปลืองกระสุนอะไรต่อไปละ
โอ้แหลกแหลก
นั่นไงกูถึงแม่งก็ drop มาเลยสัตว์ drop มาเลย
เอา
drop มาเลย drop มาเลย drop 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 ไอสัตว์ฟันไปไม่ตายวะ ตายอ้าว โอ้โหโดนแสกหน้าเลยอะเมื่อกี้
เอาซอมบี้ไปไหน
แบบเลือดกูเลือดกูเล็ดอะคิดดูอะ
นี่ก็ทิ้งไปเลยนะยูซี่ลูกสุนหมดแล้วทิ้งไปเลย
โอ้โหแบบ อ๋ออ๋อพี่เต้นะท่านผู้ชมเคยเห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้
เต้นะแบบโคตรหล่อ เอาเฮ้ย เฮ้ยได้ map มาได้ map มาคุณสีมาได้ map มา ได้ map ได้ map จะไอ้นี่มันไม่ตายนะอย่าไปยุ่งมันนะอย่าไปยุ่งมัน
อ้าวเปลืองลูกสุนนี่ว่ะ
มาสปินนะ
โอ้ลูกสุนหมดเลย
เดี๋ยวผมนั่งแค่เล็บมัน
หืม <coughs> เอ็นเวลคือช่าง
นั่งแค่เล็บมันเหรอ
ช่าง ก็ที่เขาไว้ตีเหล็กอะ ตอนนี้ก็ลูกสุนหมดแล้วนะฮะน้องก็ถามเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้เหมือนมีของไม่มี
เดี๋ยวนะ
โอ้โหทำไมกรงมัน มันลายตาจังวะ
เฮ้ยชิบหายกระดูกหักโอ้สมพอแม่งวิ่งไม่ได้
อ้าว แล้วจะทำไง
เอานะไม่รู้ว่ากระดูกหัก
งั้น
ต้องหามอร์ฟินนะมอร์ฟินจะทำให้ช่วยกระดูกหักได้เอ๊ะ <laughs> ช่วยทำให้หายกระดูกหักได้นะขออภัยเอาละหมา
เอาหมาหาย
หมาเอาหมาหาย
หมาหา
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ผมต้องขออนุญาตหามอร์ฟินก่อนนะงั้นผมอยู่ไม่ได้ฮะ
โอมอร์ฟีนเจอตั้งเยอะแยะตอนนั้นไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรได้นะ เฮ้ยตรงนี้มีของอะไรวะ กดมา มีบีนแคนเก็บแม่ง
อืม นะ
ไม่มี
มีมอร์ฟินนะมีมอร์ฟินนะ
ทำไมเก็บไม่ได้วะ
มีอ่ะ อืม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 เป็นไงล่ะเป็นไงเป็นไงเป็นไงโหดปะล่ะ เฮ้ยได้ เอ็ม พี ห้า เอส เอ็ม จี
M M M P ห้า
ฟิตเฟ่
โอ้โหเฮ้ยเจอซอมเบ้
อ่ะเดี๋ยวผมต้อง
อ้าวลืม
คิวอยังเนี้ยอือโอ้ยต่อยซอมบี้บ้านพ่องเดี๋ยวตัดอืมอืมจะเอาเหรอ จะเอาจะเอาไหนวะ จะเอาครับจะเอาครับจะเอาเออเออตายเออเออเออ
โอ้เจอซอมบี้ต่อยเลือดเหลือเจ็ดพัน
โหเหลือเจ็ดพันเลยเนี่ยเลือดผมเหลือห้าพันแล้วเนี่ยกระดูกหักเนี่ย
เลือดไหลอะ
คุณซีมาเชื่อมาเช็คของในในนี้หน่อยฮะเอาไปไปวิ่งไล่ซอมบี้
แล้วนึงครับ ตายฮะ โอ้ได้ small backpack อีกอันหนึ่งซึ่งเรามีแล้วไม่ต้องมันเก็บไปมันก็ไร้ค่านะฮะ
เช็คก่อน
เก็บไปก็หนักกระเป๋าอีกครั้งหนึ่ง
โอ้มันไม่มีอะไรเลยเนี่ยอยากได้มอร์ฟินนะมอร์ฟินนะอยากได้มอร์ฟิน
ตอนนี้เราต้องกินของให้มากๆแล้วเลือดน้อยแล้ว เอาเอ้ยอย่าเอ้ยเลือดไหล
กิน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 
เลือดไหลเลย
เออโทษละโทษละ
เอาจะพันแผลก็ไม่พัน โอ้ โอ้เสียดายของนะเนี่ย
โทษละโทษละเดี๋ยวนะ
เฮ้ยตรงนี้มีอะไรไหม
โอ้ แม่งไม่มีอาหารแล้วเนี่ยฟูดอะไรแม่ง
เหมือนกัน
ว่างเปล่าเนี่ย
ถือหมัดไว้นะ ถือหมัดไว้
ต้องวิ่งย่อๆแล้วขาหักนะขาหักอะ
เฮ้ยตรงนั้นมีซอมบี้ตัวไปบวกเลย คนละตัวฮะเอาคนละตัว เฮ้ยสองตัวนี่วะสามตัว
โอ้ละตัว ไปถูกไม่ถามกูสักคำกูเป็นยังไงอะ
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอเจอของเจอของ
จะตายวันตายคืนเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ย เจอคนตี เจอคนตีละเอ้ย
ดูหน่อยอะ
เจอคนยิงตาย
เจอคนเจอคนเอาตายอะ
โอเคฮะเราก็จบแค่นี้ฮะ เนื่องจากมีคนเกรียนนะฮะ โอเค อืม เดี๋ยวกลับมาอีกครั้งหนึ่ง